ทางการบราซิลเผยภาพถ่ายของชนเผ่าลึกลับซึ่งอาศัยอยู่ในแถบลุ่มแม่น้ำอเมซอนช่วงพรมแดนระหว่างประเทศเปรูและบราซิลโดยจะเห็นได้ว่าพวกเขาทาตัวด้วยสีแดงและมีธนูเป็นอาวุธ ชนเผ่านี้อาจเรียกได้ว่าเป็นชนเผ่าสุดท้ายของโลกที่ยังซ่อนตัวอยู่อย่างลึกลับและไม่เคยติดต่อกับโลกภายนอกอย่างไรก็ตามองค์กร Survival International ของอังกฤษกังวลว่าชนเผ่านี้อาจไม่ปลอดภัยเนื่องจากบริเวณที่พวกเขาอาศัยอยู่นั้นมักมีกลุ่มลักลอบตัดไม้เถื่อนเข้าไปตัดไม้อยู่เสมอซึ่งอาจทำให้เกิดความขัดแย้งและการสู้รบกันได้ ภูเขาไฟชินโมเอะซึ่งตั้งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศญี่ปุ่นและอยู่ห่างจากภูเขาไฟคิริชิมาที่เคยระเบิดไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเพียง1 กิโลเมตรเกิดการระเบิดขึ้นอีกครั้งในวันนี้โดยสื่อท้องถิ่นรายงานว่าเสียงระเบิดสามารถได้ยินไปไกลถึง7 กิโลเมตรล่าสุดเจ้าหน้าที่ขยายอาณาเขตพื้นที่เสี่ยงภัยรอบๆภูเขาไฟเพิ่มขึ้นเป็น4 กิโลเมตรพร้อมสั่งอพยพประชาชนเพิ่มเติมเนื่องจากเกิดไฟป่าและเถ้าถ่านปกคลุมไปทั่วบริเวณ นางอลิซาเบธ แซนบอร์นวัย 114 ปีซึ่งได้รับการขนานนามว่าเป็นผู้หญิงที่มีอายุมากที่สุดในโลกในปี 2010 โดย Guinness Book of World Records เสียชีวิตแล้วที่บ้านพักในรัฐเท็กซัสประเทศสหรัฐโดยภาพนี้ถูกบันทึกไว้ในวันเกิดปีที่ 114 ของเธอทั้งนี้แซนบอร์นเกิดในปี 1896 โดยเธอเป็นหนึ่งในบุคคลที่มีอายุเกิน 100 ปีเพียงไม่กี่คนบนโลกนี้ที่ได้รับการบันทึกสถิติไว้ ชาวนาและสมาชิกสหภาพแรงงานชาวเม็กซิโกนับพันคนรวมตัวกันประท้วงกลางกรุงเม็กซิโกซิตี้เพื่อต่อต้านนโยบายของรัฐบาลเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและยังเรียกร้องให้รัฐบาลปรับลดราคาอาหารและน้ำมันลงเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนจากสภาพเศรษฐกิจที่ตกต่ำอย่างไรก็ตามแม้จะมีผู้เข้าร่วมประท้วงเป็นจำนวนมากแต่การเดินขบวนครั้งนี้กลับเป็นไปอย่างสงบและไม่มีเหตุรุนแรงแต่อย่างใด คนงานเหมืองชิลีและครอบครัวรวมทั้งทีมกู้ภัยเข้าร่วมขบวนพาเหรดของเหล่าตัวการ์ตูนในดิสนีย์เวิลด์ที่รัฐฟลอริดาประเทศสหรัฐทั้งนี้ดิสนีย์เวิลด์ได้ส่งจดหมายเชิญให้คนงานเหมืองชิลีเดินทางมาพักผ่อนและท่องเที่ยวในสวนสนุกเป็นเวลา1 สัปดาห์นอกจากนี้พวกเขายังได้รับเกียรติให้เข้าร่วมในขบวนพาเหรดสุดพิเศษที่จัดขึ้นเพื่อพวกเขาโดยเฉพาะ